ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัจจุบันองค์กรชั้นนำได้วางแผน Digital Transformation อย่างจริงจัง แล้วองค์กรของคุณกำลังมองหาวิธีการ Transform อยู่หรือเปล่า YourNextU เรามีตัวช่วยในการวางแผนพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล ให้องค์กรของคุณก้าวไปสู่ Digital Transformation อย่างเต็มตัว New Capability for Digital Transformation Package จาก YourNextU ตอบโจทย์การสร้างกลยุทธ์ดิจิทัลขององค์กรคุณให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการใช้เครื่องมือดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ต้องการให้กับธุรกิจของคุณ โดยผู้เรียนจากองค์กรของคุณจะได้เรียนรู้ทักษะ Digital Mindset ในการสร้างพื้นฐานและแนวความคิดแบบดิจิทัล เพื่อตอบสนองและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีแห่งอนาคต พร้อมทั้งเรียนรู้ทักษะ Digital Leader เพื่อสร้างภาวะผู้นำและสภาพแวดล้อมในการทำงานในรูปแบบดิจิทัล อีกทั้งสามารถต่อยอดทักษะดิจิทัลที่จำเป็นสำหรับทีมงานหน้าบ้านด้วย Digital Customer Experience ในการสร้างสรรค์ผลงานและส่งมอบคุณค่าที่ดีที่สุดให้ลูกค้าในยุคดิจิทัล รวมไปถึงการเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมงานหลังบ้านด้วย Digital Operation สำหรับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านดิจิทัลในองค์กรของคุณ
มาร่วมเปิดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดกับ YourNextU for Enterprise